ปะล้ำปะเหลือเจ้า สักผืน
สวัสดีพี่ติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปริยา
ไม่เจอกันนานเลย
เนาะเกือบสองปีเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยสองปีกว่านะนานจริงๆใช่ทุกคน
นานจริงๆก็เป็นช่วงก่อนโควิด แบบปีนี้เขายังอนุโลมหรือว่ายังผ่อนผันให้เริ่มมาเจอกันได้ทำกิจกรรม
ใช่ค่ะ
เรารู้จักกันที่คอร์สปฏิบัติธรรม
ถูกต้องค่ะ
เนอะที่เห็นพี่ติ๊กโพสต์
นานนะ
ต้องขอบคุณ Facebook อีกนั่นแหละ เพิ่มกิจกรรมให้เรา
ค่ะ
ได้ทำอะไร และอย่างพี่ติ๊กเองก็ได้ทำ เนื่องจากที่ว่าว่ามีผ้าสวยๆมาเผื่อเพื่อนๆ ถ้าเผื่อว่าใครสนใจ ในกิจกรรมตรงนี้เนี่ยความจริงแล้วทำเล่นหรือธุรกิจหรืออะไรยังไงเล่าให้ฟังสิคะ
ทำเล่นๆค่ะเพราะว่าเอ่อพี่กลับไปไทยเอ่อสองครั้งที่ช่วงโควิดนะคะแล้วก็ไปวัดแล้วไปเจอเพื่อนเขาใส่ผ้าถุงสวยๆแล้วก็ไปทักว่าอุ้ยซื้อที่ไหนอะไรยังไงเขาว่าเออพี่หนูมีญาติเขาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แนะนำ พาไปดูแล้วพอไปดูแล้วเราเห็นเห็นชาวบ้านที่เขาทำเขาถักเขาปักเขาทออะไรเงี้ย แล้วว่าอุ้ยทำไมคุณคุณยายทั้งหลายเขาเก่งจังเลยแบบว่าเขาทอด้วยมืออ่ะแล้วผืนหนึ่งนี่นะเขาไปถามเขาว่าใช้เวลานานแค่ไหนเขาว่าเป็นเดือนเดือนที่เขาปัก แล้วเขาก็ถักทอออกมาเป็นหนึ่งผืนนะคะ
อืม เชื่อเลยค่ะว่าใช้เวลาเป็นเดือนๆนะ
นั่นแหละ ใช่ใช่เขาก็ใช้มือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่รู้สึกว่าดูแล้วอืมเขาเก่งอ่ะคนคนสมัยก่อนน่ะเราก็อยากจะช่วยเขาคือช่วงโควิดนี่เขารู้สึกว่าเขาขายอะไรไม่ได้เลยแล้วพอว่าเออเดี๋ยวหนูช่วยเอาไป ขายให้เพื่อนๆดีไหมเขาดีใจมากแบบแทบจะแบบทุกคนแบบ จะเบิกบานมากหมายถึงว่าเขาดีใจที่เราไปช่วยเขาตรงนั้นนะคะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้อย่างว่าเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในบ้านเราแล้วก็ฝืดเคืองมากเลยแล้ว
ค่ะ
มีปัญหาหรือว่าภาวะแวดล้อมเป็นอย่างนี้ใครจะอยาก เนาะ
ถูกค่ะไปวัดก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ค่ะ
ซื้อ ใช่ ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่อยากจะซื้อแล้วก็ความจริงแล้วก็ไม่แพงแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ในการที่ว่า
ค่ะ ใช่
ถ้าเราจะเอาตังค์ที่เรามีอะไปใช้ทำนู่นทำนี่ในสิ่งที่จำเป็นมากกว่า
ค่ะ
เป็นคนเหนือก่อเจ้า
คนเหนือเจ้า
อ๋อจังหวัดอะไรคะ
เออจริงๆแล้วเกิดที่ลำปางแล้วก็ไปเติบโตที่เชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็ ชอบเชียงใหม่ก็คิดว่าตัวเองเป็นคนเชียงใหม่
แต่ว่าผ้าที่เอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยหรือว่าเอามาใช้เองเนี่ยจาก
ค่ะ
ลำปางหรือเชียงใหม่
เออเขาจะ mix กันนะคะเป็นของน่านก็มีนะคะ
อืม นี่หนูสนใจว่าในการที่ทอเนี่ยค่ะแล้วก็ลักษณะของเนื้อผ้าเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะอย่างนี้นะคะเป็นลายอะไรผ้าบางผ้าหนา
ผ้าฝ้ายทอนะคะ เขาเรียกลายแอร์ ลายน้ำไหลนะเขาเป็นจะแบบทอใช้ผ้าฝ้ายทอ
ค่ะ
นะคะแล้วก็
อ่ะสวยมาให้หนูถือก็ได้ค่ะ
ส่วน อ่าถือถือถือเช็คกันหน่อย
ถือแล้วก็ติดกลับบ้านไปแล้วค่ะ
เออ ได้เลยค่ะยินดียินดีเพราะคุณปริยาไปทั่ว
<laughs> สวยดี ชอบ
เนเธอร์แลนด์อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้า ก็เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกันแต่เกรดเขาจะเขาจะทำแบบหนาหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเขาจะมีซับในหมดทุกผืนนะคะ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละแล้วก็คุณภาพอันนี้เขาจะปักทั้งตัวหนาเนี่ยตัดกระโปรงมันจะไม่ค่อยสวย
ผ้าหนา ค่ะ
เพราะว่ามันจะดูคนใส่จะอ้วนๆนะอย่างกับตัวนี้เนี่ย เขาถ้าเราตัดเป็นกระโปรงเนี่ยมันจะดูทำให้เราถ้าคนผอมๆนี่ก็จะจะสวยนะคะแต่ว่าถ้าเราจะไปตัดเป็นเสื้อ เสื้อคลุมอะไรนี่จะได้เพราะที่นี่มันจะเป็นผ้าที่หนาอุ่นทีเดียวละค่ะ
อ๋อซักหมดแล้ว
นะ ซับหมดแล้วอันนี้เป็นผ้าทอแน่นๆเลยนะคะแน่นทั้งตัวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งนี่
อืม
อันนี้อันนี้
สวยดี
สวยมาก
เออค่ะ
ส่วนผ้านี้มันจะออก จะออกเอ่อลายแพรวานี่นะคะ
ค่ะ
เขา
แพรวาเคยได้ยินชื่ออยู่
จะ แพรวาชื่อชื่อลายของเขาค่ะลายนี้จะจะเป็นลายที่ละเอียด
ค่ะ
นะคะ
แพรวา
แล้วตัวนี้เป็นเป็นผ้าบางส่วนใหญ่เขาจะเอามาตัดเป็นกระโปรงกันนะคะ
อ๋อ
เออ
เหมือนมีแบบเป็นเงาเงาเหมือนผ้าไหมเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่คล้ายๆผ้าไหมบางทีเขาก็ผสมเป็นผ้าไหมนี่ค่ะถ้าตัดเป็นกระโปรงจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ
สวย ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าถ้าจะเป็นผ้าถุงก็ได้นะคะแบบนี้
อืมอย่างก็เคยเห็นบ่อย
เขาก็จะมีผ้าต่อผ้าต่อให้
ๆค่ะ
นี่นะคะยกตัวอย่างให้ดูให้ชมนะคะ
ผ้าต่อก็คือ
ผ้าต่อให้เป็นให้มันยาวๆที่เป็นผ้าถุง เห็นไหมคะตตามที่สาวเหนือเขาใส่กันแล้วเขาก็จะ
ที่เป็น อ๋อ
แลบออกมาอย่างนี้เขาเริ่มเขาต่อเอว
ค่ะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
นั่นแหละอันนี้อันนี้คือผ้า
ไปต่อเองหรือยังไงคะ
ต่อเองก็ได้ให้พี่ติ๊กต่อให้ก็ได้นะคะพอดีให้ช่างฝรั่งเขาต่อให้
ที่ต่อนี่ก็เพราะว่าบางคนสูงบางคนเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าเราไม่สูงมากเราก็ไม่ต้องต่อแล้วบางคนเขาไม่อยากจะเอาไปเป็นผ้าถุงเขาอยากจะไปตัดกระโปรงหรือกางเกงก็ได้นะคะผ้าพวกนี้
อ๋อนี่
ว้าว
สวยไหมคะ ว้าวสวยนะ
งามแต่แต่เจ้า
โอ
ใส่แล้วงามขนาด
้
<laughs> เป็นสาวเจียงใหม่
ทำไมพี่ติ๊กชอบและได้ยินหลายครั้งเลยว่าหลงไหล
จริงๆมันหลงไหลนี่ขนาด
ทำไมนะคะ
ก็มันงามทุกผืน ดูนี่ก็ได้นะอันนี้เขาเรียกว่าลายนพเก้านะคะ ดูสิใส่ออกมาแล้วอันนี้ก็ปักแน่นๆคือ ทุกคนมันจะต้องมีอ่ะเวลาเราไปงานบุญหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่ถ้าเราอยากจะ
ค่ะ อืม
รักษาอนุรักษ์ ผ้าไทยเราเราเป็นคนไทยเราก็ต้องใส่โชว์เงี้ยนะคะวันนี้พี่ติ๊กไปตลาดซูเปอร์มาร์ทใส่ใส่ตัวนี้ไปคนก็มองว่าคนนี้ทำไมเขาแต่งตัวแปลกๆอะไรเงี้ยใส่ออกมาแล้วมันดูดีค่ะ
ค่ะ แล้วอุ่นด้วยนะคะช่วงนี้เนี่ยมันก็จะหนาวหนาวเพราะใส่อันนี้เนี่ยอุ่นสบายเลย
อุ่นมันเป็นผ้าหนา ค่ะ ใช่อุ่นสบายเลยแล้วก็มันจะมีผ้าบางๆสำหรับฤดูร้อนก็มีแต่บ้านเราเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ค่อยมี
<laughs> เอาแต่อันนี้มาถือดีไหมคะ
อ๋อนี่นี่นี่
เอาแล้วจะถือได้ได้ยังไงอะคะ
นี่
แล้วถ้ามันหลุดอย่างเงี้ยถือได้ไงอะ
อันนี้คือกล่องข้าวพี่ติ๊กอ๋ออันนี้อันนี้มันเป็น กล่องข้าวนะคะ
อ๋อ
เนี่ย
ไม่ใช่กระเป๋า
ไม่ใช่กระเป๋าแต่อย่างนี้มันก็มีหลายลายเนี่ยสมัยนี้บางทีคนก็ใส่เศษเหรียญเวลาเวลาเราไปทำบุญเราจะเอาเงินไปหยอดค่าน้ำค่าไฟค่า
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อะไรต่างๆในวัดเนี่ยจะสะดวกค่ะ
อ่ะถ้าถือไปก็คงไม่ได้ถือกลับอะหนูว่ามันน่ารัก
นะคะ เออ เออน่ารักน่ารักมากไอเนี่ยอันนี้
โอ้ย
คนเชียงใหม่ทำ
และอันนี้โอ้ย กระปุกข้าวเอากล่องข้าว
กองข้าวใช่ เวลาไปเที่ยวไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วก็พกนี้ไปมันมันเท่ค่ะ
เหรอ
เพราะไม่มีใครทำแบบนี้แล้วพี่ติ๊กไปดูเพื่อนเขาทำคือเขาจะก็จะเอาขี้เลื่อยกับผสมกับอะไรนะ น้ำมันอะไรก็มาเคลือบตรงนี้แล้วก็มาวาดสี เอาทิ้งไว้นี่
อ๋อนี่นี่ใช่ใช่ข้างในมันก็เป็นคล้ายๆที่นึ่งข้าวเหนียวอะค่ะ
ก็คือกล่องข้าวธรรมดานี่แหละค่ะ ใช่กล่องข้าวก็คือใส่ข้าวเหนียวนะคะ
อ๋อ นี่ให้ให้ดูค่ะโอ้นี่ อ๋อถึงว่าใส่ข้าว
ใส่ข้าว
เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นก็ใส่ข้าวเหนียวได้ขอเจ้า
แม่นเจ้า เออ ได้เจ้านี่ใส่ข้าวเหนียวเวลาไปไปวัดหรือว่าไปเจอเพื่อนเนี่ยทำเท่ๆทำที่แบบไม่มีอะไรเหมือนใครนะคะเนี่ยเนี่ย
โอ้ดีจัง เนี่ย นี่
ตอนนี้เราจะต้องแบบทำอะไรที่แบบว่าแปลกกว่าเพื่อนมันคนยุคใหม่นะคะ
โอ้ยดีจังเลย
เนี่ย นั่นแหละค่ะ แล้วก็อีกอย่างอันนี้ ของพี่ติ๊กจากไปช่วยลุงเขามาที่สารภี คนแก่กว่าเขาจะจักสานได้อะ
ค่ะ
ใส่ไปวัดแล้วไปเชียงใหม่นะคะจะเห็นคนใส่อย่างเงี้ย
อืม
เราว่าเออทำไมเขาแต่งตัวสวยเขาจะทำอย่างเงี้ยทั้งคนแก่หรือว่าสาวๆนะคะ
ค่ะ
แล้วสมัยนี้นะคะไปไปวัดที่เชียงใหม่นะคะเขาจะแต่งตัวสวยๆแบบบางทีเราไปว่าอุ้ยทำไมเราเชยเห็นเขาแต่งสวยมาก
อ่าค่ะ
ใส่ชุดอย่างนี้จริงๆนะแล้วเขาก็ใส่อ่าอะไรนะสบายด้วย
ค่ะ
อืม
อันนี้มันก็คล้ายๆของลาวนะหนูว่า
เออนี่มาจากไอ้ทางลาวอันนี้
เอ๊ยใช่เพราะว่า
อันนี้มาจากทางลาว
เอ่อมีความรู้สึกว่าถ้าเห็น
น่านก็อยู่ติดกับลาวนะคะ
เห็นเห็นแล้วแบบลายเขาแล้วก็สีแล้วก็แบบมันจะตรงๆ
เขาว่าลาวน้ำไหลเออ
ค่ะ
ลายลาวน้ำไหล
เขาจะมีดอกจิกหรือว่าเป็นลายๆนิดนึงแต่ว่าทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาจะเน้นเป็นเส้นใช่ไหม
ใช่ใช่ เนี่ย ใช่ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะและสีนี้เนี่ยเนี่ยค่ะ
เนี่ย เขาเรียกว่าลายลาวน้ำไหล
อ๋อ
ลายเนี้ยลายแบบเนี้ย นี่นะคะ
และนิ่มด้วยและเอ่อเนื้อบาง
นิ่มนิ่ม ค่ะแต่ว่าผ้าพวกนี้เขาทอมาเขาดีใจที่ว่าเราเนี่ยเขาส่งมาเลยเขายังไม่ตัดเป็นผ้าถุงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางคนเขาก็ไปตัดเป็นกางเกงบางคนเขาก็ตัดเป็นกระโปรงหรือเป็นผ้าถุงแล้วก็แค่เย็บ ข้างๆ ก็ไม่ยากก็ใครที่เย็บเป็นหรือว่าให้พี่ติ๊กเย็บก็ได้ เนี่ยข้างๆแล้วสีนี่โอ้โหสุดยอด
อ๋อ นะ
งามประล้ำประเหลือ
แล้วดีที่ว่ามีทุกสีอะค่ะจะคิดว่าอุ๊ยผ้าถุงอันนี้ฉันจะเอ่อใส่กับเสื้อสีอะไรไม่ต้องคิดเลยค่ะเพราะว่าอันนี้มีหมดชมพูม่วงแดงเอ่อเลือดหมูสีอุ๊ยทุกอย่างอะทุกสีอะค่ะเพราะฉะนั้นเสื้อข้างบนนี่จะหาง่ายในการใส่ผ้าถุง
ใช่ ใช่ สีดำ ทุกอย่างนี่ค่ะ ใช่ใช่ อันนี้ปักทั้งเดือนนะคะผืนนี้ที่เขา
ค่ะ โอ้โห
กว่าเขาจะได้เนี่ยมันจะเป็นผ้าอย่างนี้นะคะเนี่ยดิบดิบมาเลย
ค่ะ
นะคะ เนี่ย
โอ้สวย เหมือนร้านขายผ้าเลยค่ะ
เออไม่คือเห็นสวยก็เอามาเผื่อเผื่อเพื่อนไง
ค่ะ
ถ้าเพื่อนไม่ชอบแล้วก็เหมาเองหมด
อ่าก็ใช้เองแล้วใส่ทุกวันอย่างนี้
ใช้เอง ใช้เองนี่ค่ะ
และอันนี้คือ
อันนี้
หนาเนาะ
หนานี่สำหรับเมืองหนาวเราไงเวลาเราไปวัดที่นี่มันจะ
ค่ะ ค่ะ
อากาศเขาจะเย็นใช่ไหมคะ
หนูจะเห็นว่าเขามาทำเป็นเสื้อแจ็คเก็ตอะค่ะ
ส่วน โอ้พี่เห็นเขา
เป็นเสื้อนอกอย่างเงี้ยโอ้ยเยอะจริงๆนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยเวลาที่ซื้อผ้าอย่างนี้นะคะ
เอาไปตัด
อย่าเลือกเยอะ <laughs> เอามาแค่ห้าผืนก็พอแล้วเลือกจากหนึ่งในห้าไม่งั้นเราเลือกไม่ถูก
ถูกถูก โอ้ยเยอะมาก
ตึบ
พี่ไปนะอุ๊ยอันนี้ก็งามอันนี้ก็งามโอ้ยใครได้ใครได้แล้วพอเขาเช็คบินมาอุ้ยตายโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนฉันมีเงินที่ยุโรปอ่ะบางคนนี่เขาเขาเอาไปสองผืนอุ้ยติดใจคิดถึงนอนคิดถึงโทรมาเออตัวนั้นตัวนั้นน่ะเอาจองบางทีคนหนึ่งก็เอาไปห้าผืนก็มีนะคะ
มันซื้อง่ายค่ะ
ซื้อง่ายแล้วก็
ซื้อง่าย
แล้วแต่เราชอบแล้วมันใกล้ คือได้ใส่เลยอะค่ะ
แล้วความจริงแล้วใส่แล้วเราก็เหมือนแบบภูมิใจเล็กๆนะ
ใช่
เออว่าเราเป็นคนไทยแล้วได้ใส่ผ้าถุงแล้วมันแบบรู้สึกว่าดีอ่ะ
ถูกถูก ใช่เราเป็นคนไทยสตรีไทยอะไรอย่างเงี้ยสตรีไทย
อ่าค่ะ แค่ใส่แล้วรู้สึกสบายใจเอาจริงๆจริงๆหนูเองเป็นคนที่ชอบใส่ชุดไทย
ใช่ใส่แล้วออกมามันมันดูงามแล้วมันเด่นเด่นด้วยนะคะ
ใส่แล้ว เนี่ย หนูว่าเป็นที่ชุดเอ่อชุดไทยด้วยนะคะเพราะเวลาเราใส่แล้วเราจะใส่อย่างเงี้ยไม่ได้อย่างชุดไทยยังคาดเข็มขัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกถูก เออ มันก็จะต้องแบบอืมยืดหน่อยฉันเป็นคนไทยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็โดยปริยายไปเลยว่าเราต้องตรงๆ <laughs> มันเลยออกมาแบบเอ้ยดูดีด
ใช่เสริมสร้างบุบุคีลิกดีด้วยนะคะเออ่
ใช
แล้วตรงนี้เนี่ยเราเราก็ได้บุญด้วยได้ช่วยช่วยเหลือคนที่ว่าลำบากช่วงนี้
ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านกว่าเขาจะได้ผืนหนึ่งอ่ะเป็นเดือนเดือนนะคะ
โอ้เนาะ
นั่นแหละ แล้วพี่ติ๊กตั้งใจว่า
สุดยอดเลยค่ะสุดยอด
ถ้าผืนหนึ่งเนี่ยถ้าพี่พี่ติ๊ก เพื่อนๆช่วยกันได้พี่ติ๊กก็จะอ่าสิบยูโรสิบยูโรเอาไว้ทำบุญ เพราะตอนนี้จริงๆแล้วเราก็จุดประสงค์คือเราไม่อยากให้ทางตรงเราทางอ้อม
ค่ะ ค่ะให้เขามีงานทำมีรายได้
เออช่วยกันทำบุญใช่ ถูกค่ะ
แล้วก็เอามาเผยแพร่
ถูกค่ะเผยแพร่เออวัฒนธรรม
ที่นี่ด้วยคนเห็นก็อุ๊ยเธอใส่อะไร
ใส่อะไรอันเนี้ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเขาเรียกอะไร ผ้าถุงป้ายแต่อันนี้มันเป็นกางเกงสำหรับเออเราเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว
<laughs> ดีค่ะดีดีค่ะสวย
ว่องไว นะคะ เนี่ย
ค่ะ
ใส่ออกมา
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลนะคะ
เสียตังค์ด้วยค่ะ <laughs> ดูเอ่อลายสวยๆที่พี่ติ๊กอยากจะโชว์
<laughs> หาได้เลยค่ะ
อืมอันนี้งามงามปะล้ำปะเหลือ
ได้เลยได้เลย
งามงามจนนอน
ปลาล้ำปลาเหลือนะคะ
ปะล้ำปะเหลืองามอย่างปะล้ำปะเหลืองามเยอะงาม
ค่ะ งามขนาดเจ้า
งามขนาดเจ้าดูดิ
ว้าว
งามแต่แต่เห็นไหม
ได้ดูซิเวลาใส่ปุ๊บผึ่งผายสง่าเลย
ยกปะ ใช่จากเป็นคุณยายก็เป็นสาวขึ้นนะคะ
อ่ะทำไมต้องอย่างนั้นนะ
ก็มันงามมันมั่นใจค่ะว่าฉันสวยฉันใส่อย่างสวยแล้วสีสันดูดิ
ใช่ไหม อ๋อค่ะ
ไม่ได้แกล้งพูดนะคะดูได้เออเนี่ยแล้วผ้าก็หนาด้วยนะคะ
ยา ค่ะ
นี่ค่ะเขาซับมาให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะอันนี้ก็เป็นผ้าถุง
นะคะ แล้วก็นี่คุณไม่ต้องห่วงว่า มันจะสั้นไปอันนี้แบบอย่างยาวเลย
ค่ะ
อย่างยาวนะคะ
สวยค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าลายไก่ ไก่นี่เขาก็ปักเอานะคะ
น่าจะยากเนาะ
นี่ค่ะองค์เลย
มีตั้งหลายเส้น
กว่าเราจะได้อย่างอย่างละเส้นเนี่ยดูนี้เนาะ
เส้นเส้นแล้ว ค่ะ นี่ด้วย
โอ้ อย่างงามเนี่ยจับดูได้ค่ะ
อ๋อสวย
เดี๋ยว
ให้จับอีกเหรอไม่งั้นเดี๋ยวติดมือ
จับแล้วได้บุญ <laughs> ใส่
<laughs> ติดมือไปอีกเตรียมไว้เลยนะเสื้อนะเข้ากันเดี้ยเลย
<laughs> สีขาวมันเข้าง่ายไงจะใส่สีอะไรก็ได้นะคะไอเนี่ย
ค่ะ
มันมันจะเป็นสำเร็จ
อ๋อมีให้
สำเร็จแล้วก็ถ้าคนอ้วนคนผอมก็สามารถขยับตะขอตรงนี้ได้
ค่ะ
ถ้าเราคนอ้วนมันก็จะใส่ขนาดนี้
หนูว่าอันนี้จะเป็นในลักษณะที่ว่า
อืม
คนจะ ชอบใส่มากกว่า
ใช่
เพราะมันคล้ายๆกับเป็น free size เหมือนกันแล้วก็ซื้อง่ายแล้วก็ราคาก็
ค่ะ อืมราคางาม
อ่างามก็คือ
ไม่
ถูกที่สุดด้วยป่ะ
ถูกที่สุดค่ะหาที่ไหนไม่ได้นี่ไม่ใช่ราคาผ้าไหมเลยอันนี้ราคาเพื่อนฝูงราคาแบ่งปันกันไอ้รุ่นนี้นะคะ
เนาะไม่แพง ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใส่แล้วไม่ไม่รวยแล้วก็สวยได้ประมาณอย่างนี้นี่่สำคัญมากตรงนี้
นี แต่ทีนี้พี่ติ๊กอันเนี้ยเรายังแบบลุ่มล่ามลุ่มล่ามมีตัวนู้นตัวนี้อะไรยังไม่เข้าเซตที่ว่า
ค่ะ
ถ้าใส่ match กันเนี่ยมันก็จะสวยมากกว่านี้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองกันไหมคะว่าชอบผืนไหน
แล้ว
เสื้อตัวไหนอะไรยังไงแล้วเรามากลับมาตรงนี้กันให้ดู
เออดีดี ค่ะ
แล้วพบกันนะคะ
บ๊ายบาย
มาแล้วมาแล้
<laughs> มาแล้วจ้า
วมาแล้วค่ะ
ชวนกันไปวัดค่ะ
ค่ะมีเสร็จสรรพเลยทั้งดอกไม้แล้วก็ผักนะคะอร่อยอร่อย
กลิ่นหอมหอม <laughs> โหระพา
หอมใช่ หิวข้าวเลยใช่ไหม
หิวเลยค่ะ
เอาแล้วความจริงก็ทำได้เลยนะเพราะว่า
เออแกงเขียวใช่
โหระพาแล้วก็ เอ่อมะเขือยาวหรือจะไปต้มก็ได้มะระและอันนี้ต้องคอยสองสามวัน
เนาะ ไม่น่าทาน แตงแตงไทย ได้ค่ะอุ้ยอยากทำเอ่อน้ำกะทิเนาะ
นี่ไงชุดของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตามที่ชอบสวย
สวยไหมคะ
ดูสิมันแมทช์กัน
อันนี้ เข้ากันเลย
ใช่ค่ะชอบด้วย
ใส่แล้วสวยนะคะ
ชอบมากเลยสีฟ้า
ไม่รวยเราก็สวยกันได้ค่ะเห็นไหมล่่ะ
นี ไม่รวยแล้วเราก็รวยด้วยได้ไหม
ใช่ยิ่งรวยก็รวยขึ้นขึ้น <laughs> เพราะเสื้อผ้าพวกนี้เราเราเราใส่แล้วเราไปทำบุญแล้วก็อีกอย่างเราช่วยคนมา ก็เหมือนการทำบุญช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
ผ้าอย่างเงี้ยมีข้อดีนั่นแหละก็คือใส่เสื้อได้สีอะไรก็ได้แบบไห่นแขนสั้นแขนยาวสวยดีมากเลยถูกใจมากเลยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ติ๊กจริงๆเลยค่ะขอบคุณมา
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กเลยค่ะ ที่ว่าห้องเนรมิตห้องนี้ที่เป็นห้องธรรมดาแต่ว่า
กลายเป็น
สวยงาม
คล้ายๆร้านค้า <laughs> โดยดีไซน์ของคุณ
ใช่
ปริยา
ช่วยกันค่ะเพราะว่าผ้าเขาสวยแล้วก็อยากให้เขาเด่น
นะคะ ค่ะช่วยกัน อยากจะแนะนำชวนเพื่อนๆมาใส่ผ้าไทยกันนะคะ
ๆค่ะ
เนาะ
วันนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องลาท่านผู้ชมและสวัสดีพี่ติ๊กด้วยค่ะ
นะคะ นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือของฝากค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มอบมอบมงกุฎ
<laughs> มงลงอ่ะ
อ๋อเหรอ
ของฝากเหมือนกันนะคะระวังหนามหน่อย
อ๋อนี่ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับคนใจบุญใจกุศลนะคะ
ขอบคุณค่ะ เหมือนกันนะคะค่ะ See you next time บ๊ายบาย
อ้อเหนือ <laughs> ภาษาเหนือสิ
<laughs> โอ้ยไม่ในคราวหน้านะเจ้า แล้วก็เจอกันใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้าคุณเล็กไปกินข้าวกันก่อน
เจ้า
นะเจ้า ขอให้รวยๆกันทุกคนเนอะ
<laughs>
นะคะนะเจ้า
ให้มีความ ความสุขกายสุขใจและสุขภาพที่แข็งแรง
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นะคะ
และความรวยมาเอง สาธ
สาธุ
ุสวยจริงๆตอนแรกก็นึกว่าเป็นดอกปลอมนะเนี่ย
<laughs> เพิ่งตัดหน้าบ้านนี่เอง
เนื้อเข้าแมทช์
โอเค แมทช์กันไหมคะอืม
สวยเลยใช่ใช่
สวย แล้วก็สีฟ้านี่ก็สวยมาก
ค่ะชอบชอบมากเลย
เข้ากันนะคะ
อ่า
เดี๋ยวพากันไปวัดนะจ๊ะ อย่าลืม
<laughs>
<laughs>